ไม่ได้เก็บดอกแคแดงหลายวันแล้วค่ะ จนกลายเป็นฝักเยอะเลยนะคะ
วันนี้ก็เลยมาเก็บไปต้มกินดีกว่าค่ะ ดอกแคแดงจะหวานกว่าดอกแคขาวนะคะ ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า
ได้ดอกแคแล้วก็ไปหาหัวปลีกันดีกว่าค่ะ
จะกินดิบหรือต้ม หรือแม้กระทั่งผัดก็ยังอร่อยค่ะ
เลียงหัวปลีกับปลาย่างก็อร่อยมากๆเหมือนกันค่ะ จะว่าไปแล้วเมนูของหัวปลีเยอะเลยนะคะ ต้มผัดแกงทอดได้ทุกเมนูเลยค่ะ
แล้วแต่ทุกคนชอบเลยค่ะว่าจะเอาไว้ทำเมนูอะไร
ส่วนวันนี้ลูกกวางก็ขอเอาไปต้มเอาไปกินสดดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นเมนูปลาร้าหลนค่ะ ได้ดอกแคแดงแล้วก็หัวปลีแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาชะอมอีกสักเล็กน้อย ชะอมก็พอได้กินยอดบ้างนะคะ สามารถทอดไข่ได้ แล้วก็สามารถเอาไว้ต้มบ้างในนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังไม่เยอะนะคะ
หัวหอมไม่มีนะคะ ก็เลยใช้หัวหอมแขกเลยค่ะ วันนี้เอาไว้ผัดก่อนค่ะ
จะ
เมนูนี้เป็นเมนูที่บ้านๆเลยนะคะปลาร้าหลนค่ะแม่ใหญ่จะชอบทำให้กินนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อใหญ่ชอบมาก บางบ้านก็จะต้มใส่ปลาดุก บางบ้านก็จะต้มใส่หมูสามชั้นค่ะ ส่วนลูกกวางนะคะ ไม่ต้มใส่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะทำแบบนี้ล้วนๆค่ะ ส่วนปลาร้าจริงๆเป็นปลาร้าทอดนะคะ เอาไว้สำหรับทอดค่ะ แต่ลูกกวางก็ขอเอามันหลนหน่อยค่ะ เพราะว่าอยากกิน ผัดจนหอมก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปลาร้าอร่อยอยู่แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะปลาร้าหลนง่ายไหมคะ
ถ้าจะให้อร่อยก็ตำน้ำพริกปลาทูค่ะ แล้วก็ใส่ด้วยน้ำปลาร้า แต่ถ้าลูกกวางไม่ต้องมีอะไรเลยค่ะ พริกป่นแล้วก็บีบมะนาว แล้วก็ตักน้ำปลาร้าราดลงไปคืออร่อยจบค่ะ
ต้มผักที่ได้มาสักเล็กน้อยนะคะ ก็มีชะอมดอกแคแดงแล้วก็หัวปีค่ะ แค่นี้ก็อร่อยมากๆสำหรับลูกกวางแล้วค่ะ คุณพ่อเอวาทานไม่เป็นนะคะ เมนูนี้ปลาร้าหลนแบบนี้มัน hardcore มากเกินไปค่ะ คุณพ่อเอวาจะชอบปลาร้าหลนทรงเครื่องมากกว่านะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆ